สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนนะสำหรับวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาเล่นอะไรกันนะฮะมีข่าวดีมาบอกนะครับผมมีข่าวดีมาบอกนะฮะตอนนี้เกมฟีฟ่าออนไลน์3นะครับเสือกมีบั๊กปั๊มตังค์แล้วครับผม เอาเฮียแล้วสิครับทีนี้นะฮะได้ยินตอนแรกผมก็แทบจะไม่เชื่อเหมือนกันนะครับว่ามันมีจริงๆนะครับเพราะว่าฟีฟ่าออนไลน์3เนี่ยมันเป็นเกมที่ใหญ่นะครับผมแล้วเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญนะครับมาดูกันดีกว่านะครับผมคร่าวๆนะฮะอันนี้ผมจะให้ดูนะฮะนี่นะครับผมเป็น ID ไก่นะครับผมว่าเป็น C Semi Pro นะครับผมแข่งนัดเดียวนะฮะก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมนี่ครับผมการ์ดครับมาดูการ์ดมันครับ top 50 09 120 ใบ 50 120 ใบการ์ดเฮียอะไรมี200 กว่าใบเนี่ยโอ้โห top 50 10 U 120 ใบเนี่ย top 50 06 World Cup 305 ใบนะครับคือจะมีเยอะขนาดนี้เอาจริงๆมันก็เติมแล้วมันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่นี่มันก็คือ ID ไก่ใช่ไหมครับคือมันไม่มีใครแบบทุ่มเติมมาแล้วมีหลายปีหลายใบขนาดนี้หรอกครับการ์ดเยอะขนาดนี้เป็นไปไม่ได้แล้วดูเงินครับเงิน 32,900 M ครับโอ้โห แบบนี้คือ ID เดียวมีเงิน 30,000 กว่า M นี่คือตลาดก็แทบจะล่มแล้วนะครับคือสามารถซื้อแม่งได้เกือบทุกตัวแล้วมาดองรวมไว้ในที่เดียวยังทำได้เลยนะผมว่าถามว่าทำยังไงนะครับทำยังไงผมไม่บอกแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นการชี้โพงให้ก็รอบจริงๆผมก็ได้ข่าวมาว่ามันทำไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้แต่มันเป็นบั๊กนะครับผมที่เกิดจากแอป FIFA Online 3M นะฮะในมือถือนะฮะมันเป็นบั๊กเกี่ยวกับการซื้อไอเทมอะไรสักอย่างเนี่ยผมบอกแค่นี้แล้วกันนะครับผมทำไมถึงเอามาให้ดูครับก็จะเอามาเตือนนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมที่กำลังตามหาซื้อพวก ID เปล่าๆ ID เงิน M อะไรแบบนี้ผมกลัวว่า ID ที่พวกคุณจะไปซื้อเนี่ยมันอาจจะเป็น ID ที่มาจากการปั๊มแล้วถ้าเกิดว่ามันถูกตรวจเจอเนี่ยมันอาจจะโดนแบนหรืออาจจะโดนอะไรนะคุณอาจจะเสียเงินไปฟรีๆก็ได้นะครับและสำหรับค่ายเกมนะครับผมก็ไม่อยากจะด่าแล้วครับเพราะว่าในกรณีนี้เขาเป็นผู้เสียหายใช่ไหมทำอีท่าไหนไม่รู้นะครับผมระบบมันผิดพลาดนะฮะคนพลาดผมก็ว่าเขาก็น่าจะโดนหนักไปพอสมควรนะผมก็ไม่อยากจะซ้ำนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าถูกปั๊มไปมากน้อยแค่ไหนนะครับกับบั๊กตัวนี้นะฮะดูอย่างไอ้เหี้ยนี่นะครับผมทำบั๊กนะฮะแล้วมาลงในเพจน่าชื่นตาบานเลยนะครับผมมันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจอะไรเลยนะฮะผมขอพูดให้ชัดๆตรงนี้เลยนะครับผมหาประโยชน์จากบั๊กในเกมผิดไหมผิดมึงไม่ต้องมาแก้ตัวน้ำขุ่นๆนะครับผมว่าโอ๊ยเขาผิดเองเขาพลาดเองผมแค่ทำตรงนี้ผมเสียหายตรงไหนเขาพลาดเองคำพูดเห็นแก่ตัวแบบนี้มึงก็ไม่ต่างอะไรจากพวกที่แบบว่ารถบรรทุกปลาดุกคว่ำเงี้ยปลากองพื้นเต็มถนนเนี่ยคนผ่านไปผ่านมานะครับเก็บกลับบ้านไปแดกอ้าวถามว่าทำไมถึงทำได้เอ้าก็มันทำได้อะเขาผิดเองเขาพลาดเองมันเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวนะครับแล้วมันเป็นการกระทำที่เห็นแก่ตัวนะครับอุ้ยพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอย่ามาโลกสวยเลยอย่ามาโลกสวยเลยโลกสวยเหี้ยอะไรกูโลกธรรมดาแต่โลกที่มึงอยู่เนี่ยโลกเหี้ยไม่ต้องมาบอกว่าโลกทรงโลกสวยนะฮะสำหรับเศรษฐกิจในเกมนะครับผมต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงต่อนะฮะคือผมบอกได้เลยว่าเงินที่มันหลุดไปเนี่ยยากที่จะตามคืนออกมาได้เพราะว่ามันมีวิธีนะครับผมฟอกเงินนะครับผมมากมายก่ายกองเอาแค่ง่ายๆนะครับคุณมีเงิน 32,000 ล้านเนี่ยคุณไปซื้อตัวเนี่ยเทพๆเนี้ย4บวก2เนี่ยซื้อมาตีบวกตีบวก5ติดแล้วไปขายในตลาดแล้วมีคนซื้อไปแบบเนี้ยแล้วอย่างนี้เงินมันจะเป็นยังไงเงินที่เราซื้อนักเตะมาเป็นเงินบั๊กใช่ไหมล่ะแต่ว่าเงินที่เราขายนักเตะบวก5ไปมันเป็นเงินของคนอื่นไงถ้าอย่างนี้มันก็จะตามลำบากแล้วนะฮะท้ายสุดแล้วผมก็คิดว่าทีมงานนะครับผมก็น่าจะตรวจสอบได้นะครับผมว่า ID ไหนอะทำบั๊กไปบ้างนะครับผมแล้วก็ไล่แบนเป็น ID ไปนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับผมเงินจะถูกถ่ายออกไปมากน้อยแค่ไหนอันนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะแต่ช่วงนี้นะครับผมก็อยากจะเตือนไว้นะครับสำหรับใครนะครับผมที่ตามหานะครับผม ID เงินเปล่าๆเพื่อที่จะซื้อมาแล้วเอามาเล่นอะไรแบบนี้ตรวจสอบนิดนึงนะครับผมดูว่าใครไว้ใจได้ใครไว้ใจไม่ได้ถ้ามันผิดปกติมากเกินไปก็ใจเย็นๆก่อนนะครับเดี๋ยวจะเสียเงินฟรีแล้วจะหาว่าหล่อไม่เตือนนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปนะสำหรับตอนนี้ลาก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าผมสวัสดีครับตอนสั้นๆตอนพิเศษนะครับผมในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะทำไมมันถึงได้ยากลำบากขนาดนี้เนี่ยกิจกรรม Golden Goal นะครับผมยิงจุดโทษนะฮะในที่สุดผมก็ได้เล่นนะฮะหลังจากเปิดให้เล่นรอบที่3นะรอบที่1นะ